สวัสดีครับ ผมเชนทรทพลากรกิติ พบกับผมใน ChemicoPlus TV เป็นประจำ คุณผู้ชมทราบกันไหมครับว่า ผิวของเรานั้นมีน้ำเป็นส่วนประกอบ ซึ่งถ้าผิวของเราเกิดการขาดน้ำจะทำให้รูขุมขนเรากว้างขึ้น ริ้วรอยต่างๆชัดขึ้น ดังนั้นเราควรบำรุงผิวให้ถูกวิธี ผมจะมาแนะนำตัวช่วยในการบำรุง ซึ่งก็คือ Balancing Toner โดยโทนเนอร์ตัวนี้จะใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำความสะอาดผิวหน้า นั่นก็คือ หลังจากล้างหน้าแล้วควรใช้โทนเนอร์เช็ดตามอีกครั้งครับ คุณสมบัติของโทนเนอร์คือ ช่วยปรับสภาพผิว ปรับความสมดุลของผิว ทำให้รูขุมขนกระชับ ให้ความชุ่มชื้น และยังลดความมันส่วนเกินบนใบหน้า เป็นการเตรียมผิวหน้าเพื่อรอรับการบำรุง เมื่อเราทาครีมบำรุง จะทำให้ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้น วันนี้เชนจะพาคุณผู้ชมไปดูการทำ Balancing Toner ที่สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายกันครับ เป็นไงบ้างครับ แค่นี้คุณผู้ชมก็สามารถทำโทนเนอร์ใช้เองกันได้แล้ว สุขภาพผิวจะดีอยู่ที่เราดูแลเองด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตาม ChemicoPlus TV นะครับ สวัสดีครับ